การโทรศัพท์
전화하기.
การพูดโทรศัพท์ก็เป็นการติดต่อสื่อสารที่เป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันนี้นะคะ ในบทนี้เราจะมีตัวอย่างสำนวนการพูดโทรศัพท์ในสถานการณ์ต่างๆมาให้ศึกษากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราลองมาเรียนรู้การทักทายเมื่อรับโทรศัพท์กันก่อนค่ะ
여보세요.
สวัสดี คำนี้เราจะใช้รับโทรศัพท์เท่านั้นค่ะ
누구한테 바꿔드릴까요?
ต้องการพูดสายกับใครคะ ต่อจากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าผู้ที่โทรมายังไม่ได้แจ้งชื่อ เราสามารถถามได้ค่ะ ด้วยสำนวนต่อไปนี้
누구세요?
ใครโทรมาคะ และถ้าหากเราเป็นผู้โทร และเราอยากทราบว่าเราโทรไปถูกเบอร์ไหม เรามีสำนวนการถามดังนี้ค่ะ
마이씨의 집 맞습니까?
บ้านคุณไมค์ใช่ไหมคะ ต่อไปเราลองมาดูสำนวนการขอพูดกับผู้ที่เราต้องการจะพูดสายด้วย ว่าเขามีสำนวนการพูดอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
마이씨를 바꿔주세요.
ขอสายคุณไม้หน่อยค่ะ หากต้องการให้ผู้ที่โทรมาถือสายรอก่อน เรามีสำนวนการพูดดังนี้ค่ะ
잠시만 기다리세요.
รอสักครู่นะคะ
잠깐만 기다려주세요.
รอสักครู่นะคะ
잠시만요.
รอสักครู่นะคะ ถ้าหากคนที่เขาต้องการพูดด้วยไม่อยู่ เราสามารถพูดได้ดังนี้ค่ะ
죄송합니다. 지금 없습니다.
ขอโทษด้วยนะคะ เขาไม่อยู่ค่ะ
죄송합니다. 지금 안 계십니다.
ขอโทษด้วยนะคะ เขาไม่อยู่ค่ะ
손님이 오셔서 밖에 같이 나가셨어요.
เขาออกไปข้างนอกกับลูกค้าค่ะ
무슨 메시지가 있으세요?
จะฝากข้อความไว้ไหมคะ หากเราโทรผิด เราจะพูดอย่างไร ลองไปฟังกันเลยค่ะ
죄송합니다. 잘못 전화했습니다.
ขอโทษที่โทรผิดค่ะ